สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Niang Living ค่ะนะคะ วันนี้นะคะเนียงก็มาทำธุระที่กระบี่นะคะ ก็เลยแวะมาทานอาหารเที่ยงนะคะ เดี๋ยววันนี้มีร้านอาหารเที่ยงมาแนะนำนะคะ อยู่ใกล้ๆอ่าวนางนะคะ อยู่บริเวณอ่าวนางนะคะ ชื่อร้านอาหารเรือนทิพย์นะคะ เดี๋ยวเนียงจะให้ดูว่าเราทานอะไรบ้างนะคะ แล้วราคาเท่าไหร่ แล้วอาหารเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านอาหารด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆร้านอาหารกันก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ มันก็จะประมาณนี้นะ อืม เดี๋ยวพาเดินไปดูที่ริมน้ำนะคะ ร้านอาหารก็จะติดริมน้ำเนาะ ริมคลองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เป็นคล้ายๆแม่น้ำหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวพาให้ดูนะคะ นี่เราก็เดินลงมาที่น้ำนะคะ เขาก็จะมี เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ร้านอาหารบรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะ ไม่ร้อนเย็นสบายนะคะ อยู่ติดริมน้ำนะคะ นะคะ ร้านอาหารใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นเปิดโล่งนะคะ แล้วก็คนไม่จอแจนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องหาร้านแบบนี้นะคะ ที่แบบเปิดนะคะ นี่เนียงกับสามีก็จะหาร้านอาหารทานที่แบบไม่ต้องนั่งห้องแอร์นะคะ เพราะว่าเราก็ป้องกันไว้ก่อนเนาะ ช่วงนี้โควิดระบาด ก็พยายามหาร้านอาหารที่ใหญ่ๆ แล้วก็โล่งๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็มีมุมถ่ายรูปอะไรบ้างนะคะ ชื่อร้านอาหารเรือนทิพย์นะคะ ที่กระบี่อ่าวนางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเมนูอาหารที่เนียงสั่งเลยนะคะ ไปเลยอาหารที่สั่งนะคะ ก็มีผัดผักรวมน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็หมึกชุบแป้งทอด คอหมูย่างนะคะ แล้วก็ยังมีอีกสองอย่างนะคะ ที่กำลังสั่งมานะคะ อันนี้มาก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไปชิมอาหารเลยนะคะ กุ้งหมึกชุบแป้งทอด อร่อยมันกุ้งนะคะ แล้วก็พะแนงไก่นะคะ I'm hungry.
อ๋อจริงเหรอยาย
I'm so hungry. I'm shaking. เผ็ดไหม The pork.
Good for you, maybe.
<laughs> Mm-mm. Not for me. ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ อาหารก็อร่อยทุกอย่างนะคะ ยกเว้นพะแนงนะคะพะแนงที่แบบอาจจะไม่ค่อยเหมือนภาคกลางเท่าไหร่นะคะเขาอาจจะใช้เครื่องแกงภาคใต้มันก็เลยแบบเผ็ดนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่ารายการอาหารทั้งหมดหมดเท่าไหร่นะคะ ค่ะบิลมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ แปดร้อยสามสิบ บาทนะคะ อาหารที่เราทานทั้งหมด ห้า อย่างนะคะ ก็ใครที่อยากจะมาเที่ยวกระบี่นะคะ ก็มาทานร้านอาหารนี้ได้นะคะ ชื่อชื่อร้านอาหารเรือนทิพย์นะคะ อยู่ตรงอ่าวนางนะคะ ระหว่างอ่าวนางกับคลองม่วงนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ